เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันในด่าน Extreme Super Battle Road ตัวดี สีฟ้าปะทะกับตัวร้ายสีแดงนะครับผมก็เป็นการ No Item Run นะครับ กับทีม paikuhan บวกกับ goku ui หก ปีนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็น Challenge ที่ผมลองทำมานานแล้ว แล้วก็ยากมากนะครับ เพราะด่านตัวดีสีฟ้าเนี่ยเป็นด่านที่ยากที่สุดนะครับในหมู่ Extreme Super Battle Road สีนะครับผมศัตรูเนี่ยตีแรงกว่าด่านอื่นเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งการต่อสู้นี้นะครับผมก็ดุเดือดมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็กินเวลานานกว่าการต่อสู้ด่านอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับการต่อสู้ที่ดุเดือดจะเป็นยังไงนั้นนะครับเชิญไปรับชมได้เลยครับ Take ที่ห้า กับทีม paikuhan นะครับเราเจอบอสห้าตัวสองด่านนะแต่ผมว่าเราน่าจะไหว เปิด turn มาเราได้ paikuhan ซ้ายกับ paikuhan ขวานะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บลูกแก้วรุ้งให้ทั้งสองตัวได้ ซึ่งในสนามโชคดีมากนะตอนนี้เราเปิด turn มาค่อนข้างโอเคนะครับมีลูกแก้วรุ้งในสนามค่อนข้างเยอะทีเดียว บูสลิมไม่มีปัญหาในเรื่องของการเก็บลูกแก้วอะไรเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะมีโอกาสลุ้น stun ได้นะครับ ก็ stun หมายเลขยี่สิบไปส่วน paikuhan อีกตัวขอลูกแก้วรุ้งอีกแค่หนึ่งลูกก็พอแล้วนะน่าจะเพียงพอ เพื่อที่เราจะสามารถกระโดดหลบข้างหลังได้นะครับผมแล้วก็ได้ทำการ seal super attack lower attack ศัตรูนะครับผม อืมการใช้ paikuhan หัวท้ายก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะครับเพราะว่าการหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็สำคัญอยู่ดีนะ ส่วนบูสลิมนะครับผม stun ได้นะครับเป็นหนึ่งในการ Dokkan Awaken นะครับที่ดีที่สุดตลอดกาลของเกมเลยนะอ๋อตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ โอเคไม่หลบไม่หลบสองทีไม่เป็นไรโดนไป สามหมื่น damage ถือว่าไม่มีปัญหานะครับเลือดของทีมนี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ สี่แสนห้าหมื่น ไม่เลวมาก <clears throat> ตอนนี้เราสามารถ stun หมายเลข ยี่สิบได้แล้วนะครับ เราควรจะเอายังไงดีมาแทงข้างหน้าไหม อืมผมว่านะฮะผมเอาโกคู ui หลบดีกว่านะเพราะว่ามันลิงก์กันดีกับ โกเหงือกมากกว่านะครับ ส่วนข้างหลังส่วนตรงกลางนี่คือเรา stun มันได้แล้วเพราะฉะนั้นตรงกลางนี่มันไม่มีใครตีเลยนะเราจะให้โกเหงือกยืนตำแหน่งนั้นไปเลย goku ui เก็บลูกแก้วส่วนใหญ่ไปนะครับการมีโกเหงือกอยู่นี่มันช่วยเปลี่ยนลูกแก้วได้ดีมากๆเลยแล้วโกเหงือกก็จะเก็บเพื่อที่จะให้ได้ไม้ตายใหญ่ทำการ seal super attack ของ ตาหนวดนะครับหมายเลขยี่สิบไปนะครับส่วนเจ้าผีกองกอยก็ไม่ได้ไม้ตายจากทาเปียนไม่เป็นไรนะครับ ช่วยไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทาเปียนไปอยู่ใน rotation นู้นเนี่ยจะสามารถยิงไม้ตายได้ง่ายกว่า โกคู Ui นะครับตั้งแต่เล่นมาสี่ take ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีครั้งไหนเลยนะครับที่เขาเป็นปัญหา <laughs> ไม่เคยมีเลยนะครับไม่เคยมีปัญหากับ การหลบการยิงไม้ตายหรือไม่มีตรงไหนเลยที่เขาทำให้เราตายเออส่วนใหญ่มันจะตายเพราะตัวอื่นมากกว่านะครับโอเคโกเหงือก ซีลตัวนี้ได้โอ้ทาเปียนมีเบิ้ลไม้ตายให้นะก็น่าจะตายนะครับ damage พอไหมพอโอเค ทาเปียนตัวนี้นี่หลังจาก อี ซี เอ มานะครับเป็นการเพิ่มพลังให้เขาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมเอาท่าน whis มาด้วยนะครับก็เป็นตัวละครที่เปลี่ยนเข้าเป็นออกอยู่หลายรอบนะกับซูเปอร์เบจิโต้แต่ผมคิดว่าถัง E สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเรา เลี้ยงตำแหน่งไว้ให้ดีๆเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์จากท่าน whis ได้เยอะนะครับ อืมโอเคเราจะเอาบูสลิมออกนะครับ float ออกเพราะว่าเราอยากเก็บ save ตัวสำคัญไว้มากกว่า โอเค paikuhan seal ได้ก็จบนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเอาบูสลิมมายืนตำแหน่งหน้าเนี่ย paikuhan มันอาจจะไม่ได้สามารถ เอ่อเราอาจจะโดนไม้ตายนั่นแหละนะฮะคือเราอาจจะโดนไม้ตายก่อนนะครับคือเราก็ซีลไปเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้ บูสลิมที่โดนข้างหลังเยอะๆเนี่ยไปจัดการดีกว่านะครับแต่ว่าเราสามารถ จัดการมันได้ก่อนนะตั้งแต่ตำแหน่งข้างหน้าเลยซึ่งเป็นเรื่องดีมาก ตรงนี้ไม่ stun แต่ว่ามันโดน stun ไปแล้วจากท่าน whis นะครับโอเค โกคู Ui ได้ ความสามารถแล้วนะครับ Active Skill แล้วผมใช้เลยดีกว่านะเรามีทางเลือกนะตรงนี้นะฮะเราสามารถเก็บลูกแก้วสีฟ้าเพื่อ heal ก่อนได้นะครับแต่ว่าผมอยากจะ save ไว้นะครับเพราะผมคิดว่าการต่อสู้มันน่าจะยาวนานในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็เราไม่อยากไป boost ในส่วนของ Dokkan Mode นะครับให้มันเร่งเร็วขึ้นหนึ่งก็คือเรามีโกเหงือกนะครับการมีโกเหงือกอยู่ในทีมที่สามารถเปลี่ยนลูกแก้วได้เนี่ยจะทำให้การเก็บลูกแก้วสีเนี่ยมันค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยกับการเจอศัตรูห้าตัวในด่านสองผมคิดว่าเรา save ไว้ดีกว่า คูลเลอร์นี่น่าเราจะเราน่าจะเจอสี่ตัวนะผมจำไม่ผิดมันมีอ่ะใช่มันมีคูลเลอร์ Armor Squad สามตัวแล้วก็เป็นคูลเลอร์หนึ่งตัวนะครับ rotation นี้โอเค ทาเปียนถ้าจำไม่ผิดน่าจะโดน damage ครั้งละประมาณหมื่นกว่าซึ่งก็ไปยืนตำแหน่งหน้าเก็บสี่ลูกแล้วเดี๋ยวผมจะลองลุ้นกับ สามลูกแก้วหนึ่งรุ้งของ paikuhan แต่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนตรงนี้ได้ไหม เอ่อได้อยู่ทางขวานะครับโอเค ท่าน whis ก็ต้องจัดการกับจีสนะครับเป็นตำแหน่งกลางตัวเดียวที่ตีใส่นะครับผมเป็นหนึ่งในตำแหน่งปัญหาเดียวโอเค ทาเปียน รับไม้ตายแสนหนึ่งนะครับ ถ้ามันมีหลายตัวมันก็จะโดนประมาณแสนหนึ่งถ้ามี สอง สามตัวจะโดนแสนห้า โอเคโลเวอร์ได้ แล้วตีเบิลเยี่ยมนะครับ แบบนี้ต่อให้ท่าน whis โดนโจมตี ก็จะไม่ เจ็บนะครับ โอเคสามไม้ตายหรือเปล่า <laughs> โดนหนักมากแต่ว่าโอเค เราน่าจะเราน่าจะใช้ประโยชน์จากการ heal ของ whis ได้ใน turn หน้า หลังจากที่ whis วนกลับมา มี stun ไหม ขอ stun หนึ่งทีนะ แล้วจะช่วยเยี่ยมแบบนี้ดีเลยนะฮะ แบบนี้ก็เล่นได้ง่ายขึ้น paikuhan นะครับผม ผม สวดมนต์ภาวนานะครับ กับการหลบครั้งนี้นะครับผมโอเค โอเค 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 เราเราเลือกซีลหนึ่งตัวแล้วนะ ที่เราคิดว่ามันจะเป็นไม้ตายนะครับ แต่ดันเป็นรีคูมนะที่ดันไม้ตายนะครับผมโอ้โหมันได้อย่างนี้ เบอร์เตอร์ตำแหน่งกลางนะครับผมผมกังวลมากเลยกับการที่โกงเหงือกจะโดนอะไรตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมจะประเคนลูกแก้วทั้งหมดให้โก ui นะครับ เหลืออีกสองคิซึ่งถ้าตีข้างหน้าสองทีแล้วหลบได้สองครั้งก็จะได้ไม้ตายใหญ่ โกเหงือกเอาไม้ตายใหญ่ไปเลยนะครับผมเมื่อทำการ seal แล้วก็ make sure ว่าเราจะสามารถรอดไปได้ จากตรงกลางนะครับ ส่วนบูสลิมผมไม่ค่อยซีเรียสกับเขาเลยนะครับ ต่อให้โดนไม้ตายก็น่าจะไม่ไม่ไม่ถึงแสนห้าอยู่แล้วนะ น่าจะเท่าเท่ากับทาเปียน คือประมาณแสนหนึ่งแสนสอง โอเคก็คู ui นะครับผมไม่ทำให้ผิดหวัง อือหือ ไม้ตายเบิ้ลการันตี cri เบอร์เตอร์ finish นะครับ อ่าฮะหลบ แล้วก็หลบต่อให้ไม่หลบก็ไม่โดน damage แล้วตอนนี้นะครับ โอเค โอเค ดูจากเลือดนะครับ เราน่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากการ heal ของท่าน whis ได้ใน turn ต่อไปนะ โกเหงือกย้ายมาตีกินิวแทนซีล lower attack นะครับผมบูสลิมตีใส่ กาโด stun เยี่ยมนะครับ แบบนี้ก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวที่โดน stun หนึ่งตัว lower attack ไปอ่าแล้วเลือดเราต่ำนะฮะ โอเค ตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็จะพูดถึงนะฮะ ว่า <laughs> mechanic ร่างยักษ์ของเกมนี้เป็นอะไรที่ <laughs> มันน่าจะมันน่าจะได้รับการ buff อะไรเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งนะ คือตอนนี้มันได้รับการ buff จาก passive ของตัวละครมาแล้วนะครับ แต่ผมว่ามันก็ยังไม่ดีพอนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะทาเปียนนี่ร่างแปลงนี่ในทีมในตัวละครแบบทีมสีอ่ะคือแทบไม่มีประโยชน์เลยเลยนะ ไม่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 มีประโยชน์อะไรเลยจริงๆ เราสามารถใช้ความสามารถเอ่อของเขาได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ทีมลักษณะที่ว่าเป็นเบจิต้า เบจิต้าตัวเอ่อเบจิต้าสี่นะครับที่ อี ซี เอ แล้วจะสามารถนำตัวร้ายได้ด้วย ซึ่งเราก็จะมีคีย์พอที่จะให้ยิงได้ไม้ตายและทำ free damage ได้บ้าง แต่กระนั้นแล้วนะครับเบจิต้าสี่ก็ไม่สามารถช่วยเราแบกผ่านด่านนี้ได้เลยแบบไม่มีโอกาสเลย คือหลายคนก็อาจจะบอกนะเว้ยว่าเออชอบเบจิต้า ชอบโกคูสี่มากกว่าตีแรง damage จุใจ แต่ by far นะครับผม มันห่างไกลกับความเป็น unit ที่ดีที่สุดกับโกคู ui อย่างมาก เพราะโกคู ui นี่สามารถทำสิ่งที่แบบมันไม่มีตัวละครไหนทำได้อะคือมัน โกคูสี่หรือเบจิต้าสี่คือถ้ามันเก่งกว่านี้จริงมันคงทำทำสิ่งที่โกคู Ui ทำได้ไปนานแล้วนะครับแต่มันไม่สามารถแบกได้ขนาดนั้นโอเค เลือดเรายังไม่ถึง margin นะครับผมดูผิดไปนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรเรายังสามารถอึดต่อไปได้นะครับเพราะว่าทาเปียนเรา defense เยอะมากนะครับผมแล้วก็ มี support จาก paikuhan นะช่วยให้มันดีดในด้าน defense ขึ้นมาเยอะนะครับเรา seal เรา stun ศัตรูไปหลายตัวแล้วท่าน whis ก็ยังยืนตำแหน่งต่อไปเราจะ float เฉพาะ paikuhan ออกไปแทนนะครับ โอเค paikuhan ก็จะ seal โลเวอร์ นะครับผม แล้วใน rotation นี้เราจะต้องโดน damage นั่นคือเงื่อนไขเพื่อที่เลือดเราจะได้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ margin นะครับผมยังดีที่เหลือศัตรูสองตัวนะตำแหน่งหน้าเพื่อความชัวร์นะครับผมจะให้โกคู Ui กำจัดกาโดไปก่อนเลยนะครับ ที่เหลืออีกสองตัวต้องไม่ไม้ตายนะครับผมรีคูมโดน seal และโลเวอร์ ไปแล้วหรือเปล่า อืม รีคูมเหมือนจะโดนโลเวอร์อย่างเดียวหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดไม่เป็นไรเราลองเสี่ยงดูนะฮะ ถ้าจะขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นมันไม่ได้ขึ้น seal นะแต่ไม่เป็นไรเหมือนมันเพิ่งยิงไม้ตายไปตอนที่เราแปลงเป็นฮิโรเดการนะ โอเคโอเคโอเคห้าหมื่น นี่นะครับผมเราก็จะได้รับการ heal นะฮะ rotation นี้เป็นการบอก สิ่งที่ เป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้นะครับผมนั่นก็คือการ Dokkan Awakening และการ อี ซี เอ นะครับสอง mechanic ของเกมนะครับที่ทำให้ตัวละคร จากเดิมที่ไม่มีอะไรเลยครับกลายเป็นตัวละครที่มีทุกอย่างให้คุณได้นะครับ ท่าน whis นะครับได้รับการ Dokkan Awaken นะครับเป็นตัวฟรีที่ ทำหน้าที่ perform ได้สุดยอดและไม้ตายจากรีคุมแต่หลังจาก heal นะครับจะมี Great Chance ในการหลบนะครับระดับ goku ui นะฮะ รอดไปได้บูสลิมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับนี่นะฮะที่ได้รับการ Dokkan Awaken นะครับผมขึ้นมาจาก ลิงเดินสี่ขานะครับกลายเป็นมนุษย์ Cyberpunk สองพันสิบเจ็ดนะฮะ โอ้โหมันอะไรขนาดนั้นนะวะเนี่ย รอบนี้เรา ดำเนิน Dokkan Mode มา Dokkan Gauge ในเราขึ้นมาถึงประมาณแบบ แทบจะ เหลืออีกหนึ่งในสี่แล้วนะ มันสามในสี่แล้วยังไงไม่รู้โอเคแต่ว่าเราต้องระวังการเก็บลูกแก้วไว้ให้เยอะนะครับผมคิดว่าถ้าเรารีบเผด็จศึกให้ได้ก่อนน่าจะมีปัญหาน้อยลง หลักการเดิมนะครับตรงนี้ผมจะเลือกไปตีตำแหน่งตัวละครนะครับอันนี้ผมขอเช็คนิดนึงนะครับผมจะเช็คว่า ท่าเล็กเนี่ยมันเป็นการ greatly less defense นะครับแต่ว่าท่าใหญ่เนี่ยผมชั่งใจอยู่ระหว่างท่าใหญ่กับท่าเล็กว่าจะเอาไหนดีแต่ผมเลือกท่าใหญ่นะเพราะว่าผมคิดหลักการเดิมนะก็คือสองตำแหน่งหน้าก็คือคูลเลอร์กับเจ้าเอ่อชื่ออะไรนะไอตัวฟ้านะครับผมเอ่อตัวสีฟ้าเนี่ยมันมันตีข้างหน้าก่อนถ้าเป็นไม้ตายจะเสียประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ โอเคโกคูอย่าโดน หกหมื่นแปดพัน แต่ว่าถือว่าโอเคอยู่นะไม่มีไม้ตายสองตำแหน่งหน้านะผมก็เลยให้ตีไอตัวนี่นะครับกิ้งก่าหลังสุดนะฮะ ซึ่งถ้าโกคู Ui เก็บได้ โอเค ก็จะไม่มีปัญหานะครับผม โกเหงือกก็จะย้ายมา seal แล้วก็ lower คูลเลอร์แทนนะครับ ซึ่งเราก็จะปลอดภัยมากในตำแหน่งโกเหงือก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมไม่สบายใจมากที่สุดนะครับ ในการ run ตลอดทุกรอบนะฮะ เพราะว่าถ้ายิงท่าใหญ่จะ seal และ lower ได้ แต่จะไม่มี defense นะครับ นี่นะฮะ โอเค นี่ขนาด lower แล้วนะ ส่วน paikuhan นะครับ ก็จะทำการ seal ศัตรูที่ดูเป็นเศษเหลือจากการต่อสู้นะครับ ผมเลือกไอตัวสีเขียวนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้เลยนะ ไอนี่ชื่อใส่ซาวเซอร์ใช่ไหมอ่าโอเคซาวซ่าซาวซ่าโอเค เลือดครึ่งหลอด Dokkan Mode ขึ้นใหม่นิดนึงนะครับ โอเค ตำแหน่งตีสวยมากมาก ผมว่าเราจะชนะในครั้งนี้แน่นอนนะฮะ ท่าน whis ไม่โดนตีตำแหน่งกลางนะครับ และ paikuhan ขอให้ได้เก็บสี่ลูก และ paikuhan จะเอาลูกแก้วรุ้งหนึ่งลูกกับลูกแก้ว อืม ถ้าเลือกตำแหน่งนี้นะครับ โอเค สีแดงนะครับ สามลูกแก้วสี หนึ่งลูกแก้วรุ้ง นี่คือนะครับ that's why นะครับทำไม paikuhan ถึงเป็นตัวละคร C tier นะครับ เพราะแม่งเป็นการ support ที่ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันสนุกที่สุดในเกมแล้วอ่ะ ไม่มี support อะไรที่มันจะดีกว่านี้แล้วนะครับ ทาเปียนโดน แปดหมื่นสี่พัน ดีนะครับ เรา เรา ผมมั่นใจว่าเราจะอยู่ในตำแหน่ง margin เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ถ้าเกิดว่า turn หน้าเราผ่านไปได้นะครับ ท่าน whis นี่โดนตีไม่ได้เลย <laughs> เป็นแสน stun ไหม มีอีกทีนึงนะครับ น่าจะ stun ได้หรือเปล่า เทพีแห่งชัยชนะว่าไงครับ โอเค ไม่มี stun นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ จะโดน seal และ lower จาก paikuhan อยู่ดี ซึ่งก็ปลอดภัยมากๆ paikuhan จะโดนตีก็จะไม่เจ็บ โอเค turn นี้เหมือนเดิมนะครับ เราต้องทำให้เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้นะ เราจะได้ใช้ Mechanic Heal ของท่าน whis นะครับ แล้วก็โกคูถ้าหลบข้างหน้าก็จะได้ไม้ตายใหญ่ด้วยการเก็บลูกแก้วเท่านี้ แต่ว่าจะมีลูกแก้วไม่เหลือให้โกเหงือกหรือเปล่า เราอยากให้โกเหงือกได้ไม้ตายเหมือนกัน จะได้ตีตำแหน่งกลาง ตำแหน่งกลางน่าเป็นห่วงมากนะสำหรับโกเหงือกนะครับ โดนซาวเซอร์กับไอ้ตัวเขียวตีนะฮะ จะเอาบูสลิมมายืนกลางดีไหมอืม หรือโกคูยืนกลาง หรือบูสลิมยืนหน้า อืม ผมว่าผมมั่นใจในโกคู Ui นะครับ ว่า damage เขาจะเพียงพอนะครับ เขาจะแบกเราได้นะฮะ คูลเลอร์ยังไงก็น่าจะปล่อยไว้ก่อนได้นะครับ เพราะว่ามันตีตำแหน่งสุดท้าย เดี๋ยวผมจะให้บูสลิมเป็นคนจัดการ เพราะฉะนั้นไอตัวที่มันเหลือเลือดพอๆครึ่งหลอดเนี่ย โกคู Ui จะเป็นคนจัดการนะครับ ส่วนโกเหงือกจะมาปลอดภัยไว้ก่อนกับซาวเซอร์แทนนะครับ โอเค แบบนี้แหละ แล้วโกเหงือกจะโดน damage เยอะพอที่เราจะได้เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โกคู Ui น่าจะหลบทุกอย่างได้อยู่แล้ว ผมมั่นใจในตัวเขานะสามล้านสอง damage อืม คริ สวย ตายไหมตายเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ และก็โกเหือกทำการ seal และ lower นะครับผมซาวเซอร์ โดนหกหมื่น <laughs> นี่นี่ seal และ lower แล้ว นี่ lower แล้วนะ บูสลิม stun นะครับ หรือเปล่าไม่ โอเค แต่โอ้หลบหนึ่งและไม้ตายหลบสอง oh my god ดีนะถ้าเกิดว่าเราโดนไม้ตายเมื่อกี้นี้เราน่าจะแพ้แน่นอนนะครับ และการแปลงร่างจากทาเปียนอีกแล้วนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ามึงมาอีกแล้วเหรอ <laughs> แต่ไม่เป็นไร โอเค เราน่าจะได้ free damage พอที่เราจะจัดการคูลเลอร์ได้นะครับ แต่เอ๊ะ อืม Dokkan Mode ข้างล่างนั้น มันเหมือนจะกำลังจะเต็มนะครับ มันใช่นะฮะ นี่ขนาดเราอุตส่าห์ไม่เก็บลูกแก้วสีฟ้าตั้งแต่ด่านแรกแล้วนะ มันยังอยู่ในแผนของเราอยู่นะครับ การเก็บลูกแก้วสีฟ้าครั้งนั้นนะฮะ โอเค คูลเลอร์ตาย เราได้ free damage ใส่ซาวเซอร์นิดนึงด้วยนะ และรอบนี้โอเค ผมจะลองเสี่ยงกับลูกแก้วสีแดงดู แปด เก็บซ้ายออก แล้วเราจะได้ลูกแก้วแดงดีมาออกไป สิบเอ็ด ไม่ถึง ไม่เป็นไร ทำไมมันไม่ควบลูกแก้วลุงอีกอันไปด้วยวะ เป็น สิบสอง ซาวเซอร์ไม้ตาย โอเค นั้นผมมั่นใจแล้วฮะว่าหลังจากจบ phase นี้นะครับ เจ้าซาวเซอร์มันจะไม่ไม้ตายอีกนะครับ มันจะเป็นการตีธรรมดาเท่านั้น ซึ่งเราจะได้เลือด heal เต็มจากท่าน whis โอเค heal เต็มจากท่าน whis และ Dokkan Mode ซึ่งเก็บยังไงก็เต็มนะครับ เราจะต้อง Big Brain Playing นะครับ ผมไม่ไม่ไม้ตาย สักตัวเลยอ่ะฮะ แล้วผมจะลุ้น additional อย่างเดียวนะครับ ผมจะลุ้น additional อย่างเดียว เชี่ย <laughs> มันเก็บลูกแก้ว แล้วมันได้โบนัสคี <laughs> มันไม่มีทางที่มันจะไม่ได้ไม้ตายเลย มันต้องเก็บลูกแก้วเดียวนะ แต่มันจะโดน damage จากจากซาวเซอร์เยอะไหมอะต้องมาลองลุ้นดูนะฮะ โอเคอ่ะฮะทาเปียนไม่เท่าไหร่ มีไม่มีเบิ้ลเลยนะฮะ โอเคโหเก้าหมื่นโอเค โอเค <laughs> แล้วนี่นะครับผม turn ห้านะครับ เมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ เออ เราจะได้ free damage จากท่าไม้ตายของโกคูนะครับผม ส่วน turn หน้านะครับ ใครจะเป็นคนยิง Dokkan Mode นะฮะ ดูจากทรงแล้วผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นบูสลิมนะ เอาไงดีฮะ เอ่อ อืม นั้นเก็บฟ้าไปก่อนครับ ผมอยากได้เลือดขึ้นมานิดนึง แล้วผมจะเก็บโกคู Ui ไว้ใน rotation นี้นะครับ เผื่อว่ามันมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะ อืม ผมว่าใน rotation หน้าถ้าบูสลิมเป็นคนยิง Dokkan Mode นะครับ น่าจะกวาดได้ไม่หมดนะ ไม่เหมือนครั้งที่เป็นเบจิต้า จี ที สี่ล้าน damage บูสลิมน่าจะได้ประมาณล้านแปดถึงสองล้าน damage เอ โอเค ดูทีว่าจะมี no item run luck เหมือนครั้งที่แล้วไหม ออกมาเป็น อือหือ ข้างหน้าเยอะนะฮะ แต่ผมว่าเรามี เรามีทาเปียนอยู่อ่ะ <laughs> เรามีทาเปียนอยู่อ่ะ โอเค ตำแหน่งกลางเลยนะครับ เป๊ะๆ มีลิงก์รีไววัลนะ เป็นลิงก์คินะครับ ซึ่งทาเปียนน่าจะยิงแรงพอๆกับบูสลิมนะ แต่มันไม่มีลูกแก้วนะครับ โอเค เป็น เป็นช่วงเวลาที่ดี ที่เราจะเคลียร์พื้นที่ให้กับ rotation หน้านะครับ เราให้บูสลิมรับหน้าที่ยิง Dokkan Mode ไป ท่าน whis โดนตีข้างหลังตำแหน่งเดียวนะครับ นั่นแหละ no item run luck ของเรา เราจะให้ท่าน whis ไป stun ตัวละครสุดท้ายนะ เป็นเซลจูเนียร์ตัวไหนก็ไม่รู้ช่างหัวมันนะครับ ไม้ตายดอกละแสนสาม my god เดี๋ยวนะ เราจะรับไม้ตายได้อีกแค่สองครั้ง ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เราจะรับไม้ตายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ เราต้องไม่มีไม้ตายเกิดขึ้น โอเค เยี่ยม Dokkan Mode จากบูสลิม damage ล้านแปดนะครับ โอเค แรงอยู่นะ แรงอยู่นะครับ คูณกับ damage ของเอ่อ Dokkan Mode multiplier น่าจะได้ประมาณสักสองล้านสี่ถึงสองล้านห้านะครับ ถึงสองล้านเจ็ดประมาณนี้นะ อยู่ใน range นี้ ถ้า critical ด้วยก็จะ ถ้าบางตัวโดน critical ด้วยน่าจะถึงเกือบเกือบสามล้าน damage ไม่ cri ตัวนี้แต่โอเค เรากวาดไปได้ตัวเดียว oh my god ท่าน whis stun stun yes โอเคนะฮะ เพราะท่าน whis น่าจะโดนประมาณแสนหนึ่งนะครับ แต่ตรงตำแหน่งนี้นะเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ แสน damage นี้มันไม่ไหวนะครับ เกินจะรับแล้วเรา float ท่าน whis ออกไปแล้วนะ โหท่าน whis กำจัดไปได้หนึ่งตัว stun เซลด้วยแน่นอน ไม่ stun ไม่เป็นไร โอเค ถ้ามีอีกทีหนึ่ง <laughs> ถ้ามีอีกทีหนึ่งนะ โอเค เอ่อโกเหงือก อืม ผมว่าถึง turn เผด็จศึกเราแล้วนะครับ ตำแหน่งสุดท้าย อืม ผมว่าเราสามารถ อืม เราน่าจะเล่นได้อยู่ โกเหงือกไม่ได้ไม้ตายใหญ่เอา defense paikuhan อ้าว paikuhan ไม่ได้ passive ครบว่ะไม่ได้ passive support ผมอยากได้ passive support โอเคเรา Time Stone กลับมาอีกรอบนึงนะฮะ เราจะให้paikuhanยิงข้างหน้าดีกว่า อืมหรือเปล่าโอเคผมว่าpaikuhanนี่แหละหลบตำแหน่งหน้าสุดนะครับเอาลูกแก้วอันนี้ไปเลยดูดีนะครับเหลือเหลือลูกแก้วลุงอยู่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วเราจะเปลี่ยนแผนนะครับเราจะให้paikuhanตีใส่ซิลโลเวอร์โกเหงือกรับ damage ตีไปเลยเต็มที่นะครับทำทำหน้าที่ทำ damage ไปด้วย ส่วนโกคู Ui ไม่ต้องอะไรมากผมแค่ขอให้เขาได้ไม้ตายก็พอแล้วเราไปหลบจำนวนการตีข้างหลังนะครับผมเชื่อมั่นในการเบิ้ลของโกคู Ui นะโอเคpaikuhanหลบเราชนะแน่นอนแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าโกคู Ui ไม่เคยทำให้เราผิดหวังแน่นอนนะฮะ หนึ่งในตัวละครไม่ใช่สิ เป็นหนึ่งเดียวนะครับของตัวละครที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับ เรามาดูพลังของโกคู Ui กันครับ ว่าทำไมเขาถึงเป็นสุดยอดตัวละครนะครับที่ดีที่สุดนะครับไม่เคยทำสิ่งที่ไม่เคยมีตัวไหนทำได้ในเกมนี้นะครับผมนั่นแหละนะครับแค่เหตุผลเดียวนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะฮะ ครั้งที่หนึ่ง และ yes นะครับครั้งที่สอง นั่นแหละครับ ทำไมนะครับโกคู Ui ถึงเป็น ตัวละครที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ โอเคนะครับผมและนี่ก็คือการ no item run นะครับ Extreme Super Battle Road versus Extreme Strength นะครับหรือว่าใช้ตัวละครตัวดีสีฟ้านั่นเองนะครับในการผ่านด่านนี้นะครับผมและนี่ก็คือพลังของ Goku Ui หก ปีนะครับตัวละครที่ดีที่สุดตลอดกาลของเกมณตอนนี้นะจนกว่าจะมีตัว Worldwide Celebration ออกมานะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าโกคูจะตกตกไปใน อันดับที่เท่าไหร่นะครับจะเป็นอันดับที่สามหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือยังเป็นอันดับสองหรืออันดับหนึ่งอยู่ก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้นะครับช่วงเวลานี้เราก็จะดื่มด่ำกับความเก่งของเขาไปจนถึงที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับใครดูมาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ